สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่คาซาวิลล์นะครับก็อยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับขับรถเข้ามานะครับจากถนนหลักพระรามสี่ตรงนี้เข้ามาใกล้นิดเดียวนะครับวันนี้เราพามาดูบ้านนะครับบ้านสวยๆอีกหลังหนึ่งที่อยากจะขายนะครับใครอยากจะได้บ้านนะครับสวยๆสักหลังหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยววันนี้เอกจะพาเข้าไปดูแปลงของจริงนะครับพื้นที่ขนาด ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับนะครับก็เป็นพื้นที่สองชั้นนะครับเป็นบ้านนะครับข้อดีของแปลงที่แปลงสุดท้ายนะครับที่อยู่หลังหัวมุมเนี่ยนะครับ จะมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย นะครับตัวบ้านนะครับเข้ามาในบ้านนะครับเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นตัวบ้านด้านหน้าตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะครับก็ built-in ไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ทำความสะอาดตกแต่งนะครับแล้วก็ renovate แล้วก็ built-in ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะครับทีวีนะครับโซฟาได้เลยนะครับขับเข้ามาด้านในหน่อย นะครับก็จะเป็นประตูแบบนี้นะครับนี่ปิดแยกแอร์ได้นะครับเข้ามาด้านหน้าก็จะมีพื้นที่เหลือด้านข้างนะครับเห็นไหมครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สามารถทำห้องอีกห้องได้เลยนะครับเป็นห้องคาราโอเกะได้สบายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับไว้สำหรับรับแขกได้ นะครับก็สำหรับวางโต๊ะวางได้มีติดแอร์ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ built-in ให้เสร็จหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นพื้นที่ built-in เสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวขับเข้ามาดูด้านในนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็เป็นห้องครัวนะครับนี่ห้องครัวขนาดกระทัดรัดนะครับมีทั้งครัวนอกแล้วก็ครัวด้านในนะครับแล้วก็ด้านหลังบ้านอ่ามีพื้นที่เหลือเยอะเลยไหมครับที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับก็สามารถเป็นพื้นที่ใช้สอยเก็บของได้นะครับ นี่นะครับอ่าพามาดูด้านในเลยตรงนี้นะครับก็สามารถทำครัวได้อีกที่นึงนะครับหรือว่าเก็บของ นะครับได้สบายนะครับ ตรงนี้เป็นครัวนะครับมีตู้ built-in เรียบร้อยนะครับ built-in ไว้ให้เสร็จหมดแล้วนะครับด้านล่างห้องน้ำมีหนึ่งห้องนะครับแล้วก็ห้องเก็บของแล้วก็เป็นบันไดเราจะขึ้นชั้นสองนะครับบันไดเป็นบันไดวนนะครับบันไดไม้วนเนี่ยนะครับ ก็กว้างนะครับกว้างสามารถที่จะเดินได้แล้วก็มีช่องแสงนะครับเป็นกระจกบานใหญ่ นะครับเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นบันไดมาเป็นชั้นสองชั้นสองของเรานี้จะมีทั้งหมดสามห้องนะครับสามห้องนอนสามห้องนอนเลยเห็นไหมครับแล้วก็ห้องน้ำสองห้องนะครับเป็นห้องน้ำบาทรูมห้องใหญ่ห้องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่ง ห้องนอนใหญ่นะครับนี่นะครับมีเตียงนอน built-in ให้เรียบร้อยนะครับมีเตียงนอน built-in ให้เรียบร้อย แล้วก็มีกระจกด้านข้างนะครับอ่านี่เป็นห้องนอนใหญ่พื้นเป็นพื้นปาเก้ เบ้าโทษทีเป็นพื้นลามิเนตนะครับนี่นะครับ built-in ไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้นะครับมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับนี่เป็นห้องน้ำกระจกนะครับ ห้องน้ำ ห้อง ห้องหลักนะครับอันนี้ใช้สำหรับ built-in เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูห้องที่สองนะครับอันนี้เป็นห้องที่สอง ก็จะเป็นห้องนอนห้องรองนะครับจะอยู่โซนด้านหน้านะครับวิวสวยนะครับเห็นเพื่อนบ้านนะครับนี่มองไปหน้าบ้านก็เห็น ชัดนะครับ มีกระจกสองด้านสองบานเลยติดแอร์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตู้ built-in ให้นะครับ อ่านี่ก็เป็นอีกห้องนึงนี่ห้องนอนที่สามนะครับนี่ห้องนอนที่สามห้องนี้นะครับห้องนี้ก็จะสบายหน่อยนะครับก็จะเห็นสวนนะครับด้านหลัง นะครับเห็นวิวสวนแล้วก็ติดกับต้นไม้ใหญ่นะครับร่มดีห้องนี้จะเย็นมาก นะครับก็เป็นอีกห้องหนึ่ง นะครับข้างบนมีทั้งหมดสามห้องแล้วก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำสองห้องนะครับในตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอาบน้ำนะครับ โถงทางเดินนี่นะครับอ่าวันนี้นะครับนี่เราก็พากันมาดูนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่เป็นกระจกบานใหญ่นะครับเป็นช่องแสงใหญ่นะครับก็บ้านสวนนะครับราคาพิเศษนะครับราคาถูกๆเจ้าของอยากขายนะครับใครสนใจอยากได้บ้านนะครับพฤกษ์คาซาวิลล์นะครับราชพฤกษ์นะครับราชพฤกษ์พระรามสี่ก็สนใจอย่าลืมโทรมาหาเอกได้นะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับหรือติดต่อนะครับ ไลน์ เอ็ม เจ สามศูนย์สี่สี่ นะครับบ้านสวยๆรอคุณเป็นเจ้าของอยู่นะครับราคาพิเศษคุยได้ทุกเงื่อนไขนะครับต่อรองราคาได้นะครับหรืออยากจะขอมานัดดูเข้าบ้านได้นะครับวันนี้เอกขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านครับใครสนใจรีบทักมาด่วนนะครับมีแค่หลังเดียวเจ้าของอยากขายสวัสดีครับ